สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์แพนคอสเมติก
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนจะรู้สึกว่ามันแปลกสักนิดหนึ่ง
อืม
และบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
อ่ะ
หินจะเรียกว่าหินศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่ชื่อว่าเพนดูลัม
หินเพนดูรัมมี เพิ่งรู้จักชื่อเขาแต่ตอนที่ได้หินนี้มาเนี่ยเกิดจากการไปช่วยงานที่สปปลาว
อืม
ไปช่วยงานเจตอนไปช่วยงานปุ๊บแล้วก็มีมีร้านมาออกบูธเป็นเหมือนกับร้านหินครับ แล้วก็อาจารย์เนี่ยชื่ออาจารย์ฟ้าเขาก็บอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยมีหินเสี่ยงทายด้วยนะเขาก็เสี่ยงให้ดู
อืม
แล้วก็ไม่รู้เนาะคือเป็นเป็นสายลงมาแบบนี้ครับแล้วก็เป็นหิน
ครับ
คือช่วงเจเนี่ยทุกคนจะสวดมนต์อะไรกันอยู่แล้วเขาบอกคนที่มี
ครับ
สมาธิมีศีลถ้าเกิดอธิษฐานเนี่ยหินเขาจะรับรู้ แบบเนี้ยคนที่ถือก็โชว์โชว์ให้ดูหินมันก็ตั้งอยู่ในพี่แล้วมันก็หมุนแบบเนี้ย
อยู่ดีๆมันก็หมุนมันมันแขวนอยู่บนเชือกเหรอฮะ
แล้ว ใช่ครับเป็นเหมือนเป็นเหมือนโซ่อะครับ
ครับผม
แล้วมันก็หมุนแล้วเราก็รู้สึกว่าเอามือหมุนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อ่ามันสามารถจับแล้วแบบ หมายถึงแอบบิดอะไรอย่างเงี้ยเหรอให้มันหมุน
ใช่ใช่ใช่
แล้วคือการที่มันหมุนมันแปลว่าอะไรฮะ
หนึ่งสมาธิเรานิ่งใช่ไหมครับ
ครับ
สองก็คือเราถามตอบกับเขาได้คือตัวเขาเนี่ยนอกจากหมุนแบบนี้เลยเนี่ยเราสั่งให้หยุดเขาก็จะหยุดถามบอกให้ไปซ้ายขวานางก็จะไปซ้ายขวา
เหมือนเสี่ยงทาย
ใช่แล้วบอกให้ไปหน้าหลังก็ไปหน้าหลังแล้วถามคำถามก็ได้
อย่างเช่นว่าถ้าทำอย่างนี้ดีไหมถ้าดีให้หมุน
อ่า
ตามเข็มนาฬิกาได้ไหม
อ่าอ่า
แล้วถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาก็เหมือนกับเขาตอบคำถามเราว่า yes no
ใช่
อย่าทำเลยให้หมุนทวนเข็มอะไรแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่แบบนั้นเลยครับ
แล้วเก่งก็ได้
แล้วเก่งก็เลยลองจริงๆมีหินอยู่หลายๆก้อน
ครับ
มีหินสีขาวสีเขียวสีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ลองหมุนเขาบอกว่าหินที่ friendly สุดคือหินก้อนสีขาวแต่เก่งไม่รู้ว่าทำจากหินอะไรครับ
อ่า
ซึ่งซึ่งเออ friendly สุดแบบนางหมุนง่ายมากเลยเร็วมากเลยเนี่ยแล้วก็ไอ้ยากสุดคือ tiger eye เขาบอกไม่ใช่ทุกคนที่แบบถือแล้วจะหมุนได้เลยนะ เราก็หมุนก็หมุนได้นะเราก็เลยเลือกว่าหินก้อนไหนเหมาะกับเก่ง จะขอเอากลับไปบูชา
ครับ
เออสรุปก็บอกว่าถ้าไหนไม่ใช่ของเราให้หยุดอันอื่นก็หยุดแล้วก็ได้ tiger eye มา
อ๋อเหรอไทยที่บอกว่าหมุนยากที่สุดเนี่ยเหรอ
ไอหินก้อนที่ยากที่สุดใช่ครับ
ได้มาก้อนเดียว
ให้มาก้อนเดียว
ที่หมุนด้วย
ที่หมุนจริงๆก้อนอื่นอะหมุนนะแต่พอพอบอกให้เสี่ยงทายปุ๊บแล้วก็หยิบทีละอันเขาก็จะนิ่งเขาก็จะนิ่งเขาก็จะนิ่งแล้วก็หมุนเป็น tiger eye
แล้วเราก็ต้องเอากลับมาวางอย่างเช่นใส่อยู่บนพานแล้วก็ไหว้อธิษฐาน
ถ้าผมใช้ติดตัวครับเพราะว่าเราใช้ติดตัวเพราะว่าบางทีเราใช้ถามนู่นถามนี่เลยแบบนี้ครับและอย่างหนึงคือความพิเศษว่ามาพอมาศึกษาอีกทีนึงอ่ะมันเรียกว่า pendulum แต่ pendulum หมายถึงหินก้อนนี้มันต่างจากหินก้อนอื่นที่คนอื่นดูแลยังไงเพราะหินก้อนนี้เป็นหินที่อยู่ในสถานธรรม เจครับหินก้อนนี้มีคนสวด สวดมนต์ให้ฟังทุกวัน
อืม
มันผ่านการแบบสวดมนต์ทุกวันได้ยินการสวดมนต์ทุกวันเลยเนี่ยช่วงแรกๆที่ผมได้มานะ ผมมาปุ๊บก็ตั้งหัวเตียงแล้วเปิดธรรมะให้ฟังว่า
เหมือนกับจะได้ชินรับพลังงานต่อแบบนั้นใช่ไหมจริงๆ
เออเออเออประมาณนั้นครับ
pendulum เป็นภาษาอังกฤษมันแปลว่าลูกตุ้มนาฬิกาอยู่
ใช่ใช่ feeling เหมือนลูกตุ้มเลยใช่ครับ
อ่าลูกตุ้มนาฬิกาอยู่แล้วนะฮะ
ฮะ
วันนี้เห็นบอกว่าเอามาด้วย
เอามาเอามาด้วยครับ
ขอดูได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้ครับ อันนี้เป็น
โอ้โหนี่คือถุงมงคลอย่างนี้เลยเหรอนี่คือเราพกแบบนี้ตลอดเวลาเหรอ
เป็น ถุงมงคล เป็นเซตจริงๆที่บ้านมีพระเยอะเราก็เลยเลือกที่จะเอาเขาเรียกว่าหัวหัวมาเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
แปลว่าทั้งหมดที่อยู่ในถุงนี้อยู่กับเราติดตัวทุกวัน
yes sir
ไม่ธรรมดานะฮะ
<laughs> อะไรเกนจะให้ดูนะพี่อัน อันนี้จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์นี้พกติดตัวเพราะว่าเคยรู้สึกเหมือนจะโดนของ และพกปุ๊บแล้วของนี้หมดเลย
แล้วเรารู้ได้ไงว่าของนี้หมดเลย
สัมผัสได้และองค์นี้คือเหมือนเหมือนแกคุมหมดเลยอะครับ เวลาของจะมานะพี่อัน เช่นแบบเราหลับแล้วเราก็สะดุ้งตื่น
นอนอยู่บ้านเงี้ยเหรอ
นอนอยู่บ้านหรือทำอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดเราสะดุ้งตื่น
อ่ะสมมุติว่าวันนี้มาถ่ายรายการสัมผัสพิศวงแล้วพี่รอถ่ายอยู่แล้วหลับแล้วเราสะดุ้งขึ้นมาอย่างนี้
ใช่ฮะมันจะสะดุ้งแบบที่เรารู้สึกว่า มันสะดุ้งเองอะอาคอนทำของเนี่ยมันคือใช้ผี
อือฮึ
ผีเนี่ยมันจะมาเวลาที่จิตเรานิ่งมันจะมากวนจิตเราสองได้กลิ่นเหม็นๆกลิ่นเหม็นๆแบบเพื่อนไม่ได้กลิ่นเอ้ยได้กลิ่นไหมวะเพื่อนไม่ได้กลิ่นแบบเนี้ยอะไรประมาณนั้น
อืม อืม
ช่วงนั้นรู้สึกว่าอ้าวมาแล้วก็เลยเอาท่านมาแล้วก็อธิษฐานไว้ใต้หมอนก็ไม่มาอีกเลย แล้วก็จะมีเบี้ยแก้นะครับ เพราะว่าเราเป็นบุคคล
เบี้ยแก้ล่ะ
เบี้ยแก้ใช่ครับเพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะนะครับวันเดือนปีเกิดของเรามันสาธารณะดังนั้นเบี้ยแก้เนี่ยควรพกไว้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครจะทำของใส่เราหรือเปล่าหรือว่ามีสิ่งชั่วร้ายหรือใครคิดไม่ดีเบี้ยแก้ก็คือมันแก้สิ่งไม่ดี
โอ้นี่เป็นของใหม่ในชีวิตผมไม่เคยทราบอะไรพวกนี้นี่คือหินเหรอฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ tiger eye เหรอ
yes sir นี่ได้ละ
อ่ะเราจะ
แม่บอกไว้ว่าห้ามหมุนออกทีวี
อ๋อเหรอฮะ
เพราะแม่บอกว่า คนจะไม่เชื่อเพราะว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กันสี่คนนะ มีเก่ง มีน้องชาย พ่อแม่
อือฮึ
สามคนไม่มีใครหมุนเลยแล้วน้องชายเก่งอ่ะถือแล้วหมุนอยู่เนี่ยนี่ไงกูก็ทำได้
อันนั้นไม่ใช่แล้วล่ะ
<laughs> เออคือคือน่ามันคือแม่ก็เลยบอกว่า บางคนไม่หมุนเขาก็จะไม่เชื่อเลยดังนั้นอย่าไปทำที่ไหนแล้วลูก
อ่ะถ้างั้นไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าวิธีการหลักการของมันก็คือไม่ไม่แค่แค่ให้ดูเฉยๆไงฮะ
อ่าได้ได้ได้ โอ้ อ่าอ่าหลักการเขานะครับ
ว่าวิธีการของมันก็คือเราเราถือแบบนี้แล้วเราก็อธิษฐานในใจของเรา
ใช่ใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ วิธีการก็คือเราถืออะครับแล้วก็เราอธิษฐานบางทีเราแค่คิดในใจอะครับแล้วเขาก็หมุนของเขาเองอันนี้คือเขาหมุนของเขาเองนะพี่ พี่อ่านลองดูไหมครับ
ได้ครับ ไม่ได้จะลองของนะท่าน
ได้ครับลองดูครับ
มันไม่น่าจะหมุนได้อะต่อให้ผมบิดอะ นี่นี่ผมบิดแล้วนะ
ฮะ
นี่พยายามบิดแล้วนะ มันก็ไม่หมุนนะ อ่ะก็เป็นเรื่องของอีกหนึ่งความเชื่อ นอกจากที่เราเห็นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเก่งก็ยังเป็นคนที่ ต้องบอกว่าเดินเดินทางไปสู่ สถานที่หรือแม้แต่วัดหลายๆแห่งเลยที่เรานับถือ
ครับ ครับ
ศรัทธาเป็นพิเศษมีบางแห่งบางวัดที่เราไปบ่อยมากเลย
ก็จะมีโซนสุรินทร์ครับจริงๆฝั่งสุรินทร์เนี่ยมีหลายวัดที่ที่ชอบไปเพราะเวลาไปปุ๊บเนี่ยเหมือนกับ เอ่อ
ได้เยอะ
ได้เยอะ
แล้วแล้วเวลาเราไปเราเรายังไงเราต้องหาของพิเศษกลับมาไหมหรือว่าแค่ไปไหว้เฉยๆ ไหว้แบบเหมือนไปสแตมป์อาร์ซีอย่างเงี้ยเหรอ
ไหว้ขอพรแล้วบางทีก็จะ มีเรื่องความเชื่อเนาะของทางฝั่ง คือสุรินทร์เนี่ยค่อนข้างจะไปทางใกล้ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ใช่ไหมฮะทางฝั่งเขมร
อืม
ดังนั้นจะมีความเชื่อที่มีความผสมผสานอยู่ครับ
อืม
ก็จะเป็นพวกเอ่อเขาเรียกว่าลง อาอาคมต่างๆบ้างอะไรเนี้ย
อืมแต่ว่าก็เป็น
ครับผม อาจจะน้ำมงน้ำมันหรือว่าอ่าอักขระอะไรแบบนี้ครับ
อืม
แล้วก็มีอีกครับนครปฐมครับ
อืม
วัดโคกพระเจดีย์อันนี้ไปบ่อยเคยทำพิธีแบบนี้พี่อัน เข้าไปปุ๊บนะยังทำพิธีไม่เสร็จอ่ะผู้จัดการรับงานสิบงานอ่ะรับโทรศัพท์อ่ะ เนี่ยก็เลยศรัทธาเลยครั้งแรก
ในระหว่างที่ทำในระหว่างที่ทำพิธีอยู่
ใช่ครั้งแรกที่ไปก็เลยศรัทธามากก็เลยไปไปไปประจำแล้วไปช่วยงานที่วัดเสมอนะครับ
สิบงานที่เข้ามามาจากที่ต่างๆหรือมาจากที่เดียว
ครับผม มาจากที่ต่าง
ไม่ใช่ว่าแบบพี่อั๋นโทรมาแล้วเออขอจ้างเก่งสิบงานแต่คนเดียวไม่ใช่ใช่ไหม
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ต่างๆปั๊บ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 
รับโทรศัพท์สิบครั้งอ่ะ
พร้อมกันต่อกันเลย
ใช่ใช่มันปาฏิหาริย์เกินไปอ่ะ
ในระหว่างนั้น อืม นิดนึงนะเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ได้ยินว่าแบบอย่างเช่นบางคนที่ไปถึงลงอักขระอะไรกันต่างๆแบบนี้
อืม
อย่างเอาตัวผมเองเลยอะสมมติว่าตัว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 ผมเองผมได้ยินนะ
อ่า
ผมกลัว
อ๋อเหรอ
เอาจริงมันเหมือน
<laughs> อ่า
อันอันอันนี้คือถามความความคิดเห็นอีกแง่มุมหนึ่งนะ
อ่าอ่า อืมอม
สำหรับบางคนผมรู้สึกว่าแบบ อยู่ดีเราก็ไปเปิดรับให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาหรือเปล่าแล้วเราก็กลัวว่าเมื่อมันมีขาวมันก็จะมีดำไหมนึกออกปะคือ
อ๋อ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมีทั้งขาวทั้งดำ
อืม
เอ่อลายสักยันต์เนี่ยมีทั้งขาวทั้งดำเหมือนกัน
อืม
มันมีศาสตร์ที่เป็นพุทธคุณ และศาสตร์บางศาสตร์ที่เราเห็นที่เป็น จำเพาะเจาะจงบางบางรายเนี่ยเจาะจงเรื่องเพศโดยเฉพาะก็มีถูกไหมฮะ
อืม
ซึ่งสำหรับเก่งเนี่ยเก่งเก่งเลือกที่จะมาทางฝั่งขาวหรือว่าเราวิเคราะห์แล้วว่าคนที่ทำให้เนี่ย มีจุดประสงค์อะไรหรืออะไรแบบนี้ครับคือคือเราต้องวิเคราะห์ที่มาที่ไปก่อนไม่ใช่แฟชั่นเห็นเขาทำก็ทำกัน
อืม
ต้องคิดหลายๆครั้งเพราะสิ่งเหล่านี้แม้กระทั่งรอยสักนะเราสักปุ๊บมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตถูกไหมครับถึงแม้ว่าครูหายไปแล้วรอยก็ยังอยู่กับเราอยู่นะครับก็ลงเยอะนะครับมีทั้งสักจริงๆแล้วก็สักน้ำมันอักขระ
แปลว่าในตัวนี่คือ ถอดมานี่คือเป็นลายสัก
ถ้าเกิดมีเครื่องเอ็กซเรย์เก่งว่าน่าจะเต็มตัวเลย น่าจะทุกตารางนิ้วทุกตารางนิ้วเลยนะครับ <laughs> บอกเลยว่า
ขนาดนั้นเลย
เพราะว่าเก่งเชื่อว่ามันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะแต่สิ่งเหล่านี้มันต้องชั่งใจกัน เหมือนที่บอกว่ามีขาวก็ต้องมีดำ
คงไม่ต้องถามนะครับว่าเรามีความศรัทธาหรือมีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนจากสิ่งที่เราเห็นอยู่
ครับ
ในทางกลับกัน เรากลัวผีไหม
เป็นเสียงเหมือนคนทำอะไรอยู่ซึ่งไม่มีอยู่แน่นอนเลย
แล้วเราทำยังไงกับสิ่งนั้นนะ
ตวาดเลย <laughs> มาแจมได้ไงวะไม่ได้ช่วยผ่อนนี่หว่าไม่ได้ช่วยจ่ายนี่หว่าเฮ้ยเนี่ย
จริงเหรออย่างนี้เลยเหรอ
จริงแล้วบอกออกไป